สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนครับ ตอนนี้เย็นๆนะครับ ก่อนหกโมง กำลังจะเดินทางไปเกาะยอครับ <coughs> เกาะยอห่างจากสงอำเภอเมืองสงขลาประมาณสี่กิโลนะครับ ประมาณนะขึ้นสะพานไปสองจุดสะพานเกาะยอ กำลังจะไปงานศพครับ ได้รับข่าวจาก ว่า พ่อของเพื่อนครูที่เคยร่วมงานกันเมื่อก่อนครับเมื่อ ออกจากโรงเรียนนี้ไปโรงเรียนชัยมงคลไปสัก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 สี่ห้าเดือนแล้วนะครับ ได้บรรจุที่จังหวัดนนทบุรี พ่อเสียชีวิตเมื่อวานครับวันนี้รดน้ำศพตอนบ่ายสามไม่ได้ไป ก็เลยขอ <coughs> ไปช่วงค่ำแล้วกันนะครับ กำลังเดินทาง <coughs> กะว่าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ <coughs> ให้ดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกที่เกาะยอไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับตอนนี้โอ้โหฟ้า ฟ้าเหลืองเหลืองแดงแดงแล้วนะครับ ใกล้จะตกเต็มทีแล้วเดี๋ยวรีบไป เดี๋ยวไปเจอที่เกาะยอเลยนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับผ่านหน้าโรงพยาบาล กำลังจะ ขึ้นสะพานครับตอนนี้หน้าโรงพยาบาลมีร้านค้าเยอะนะครับ ที่หน้าโรงพยาบาลบริเวณหน้าโรงพยาบาลก็จะมี โรงเรียน บ้านปัญญา สถาอะไรสถานีอะไร ลืมศูนย์วิจัย การประปาให้ตัวการไฟฟ้าครับ โรงเรียนโรงเรียนสงเคราะห์เด็กปัญญาอ่อนอ่าแล้วก็ <coughs> โรงเรียน สมาคม นักเรียนเก่ามหาวชิราวุธ แล้วก็สวนนี่มีหลวงปู่ทวดครับเห็นไหมครับ ขับรถยากจัง แล้วก็มีสวนสาธารณะพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ โอ้หกโมงกว่าแล้ว ขับช้านะครับตอนนี้พอจะอยู่บรรยากาศตอนนี้เราขึ้นสะพานเปรม ติณสูลานนท์นะครับนี่ สะพานเปรม พลเอกเปรม <coughs> อดีตนายกรัฐมนตรี คนจังหวัดสงขลานะครับ สะพานเปรมมีสองตอนนะครับซึ่งจะ พาดเกาะเกาะยอครับ อ่าเกาะยอ คนเมื่อก่อนสมัยผมเด็กๆนะครับ <coughs> เกาะยอเนี่ยไม่มีสะพานการจะเข้าเกาะยอได้ต้องใช้ทางเรือเท่านั้นนะครับ มีคนเล่าว่าเกาะยอเนี่ย อ่าถ้าใครจะซื้อดินเกาะยอนะมาซื้อได้นะครับ ไร่ละสี่ร้อยก็ไม่มีคนซื้อครับ สมัยก่อนนะ เพราะว่าไร่ละสี่ร้อยไม่มีคนซื้อเพราะว่ามันมันเดินทางลำบาก มันเข้าออกไม่ได้ครับ ต้องใช้เรือเท่านั้น พอสะพาน พาดผ่านเท่านั้นแหละครับ โอ้โห ขึ้นเป็นล้านเลย นะครับ นี่ก็หลายสิบปีแล้วนะครับ นี่นี่ดูบรรยากาศ ที่ <coughs> เชิงสะพานเกาะยอช่วงที่หนึ่งก็จะมีวัดครับ ชื่อว่าวัดแหลมพอ <coughs> อันนี้เป็นสะพานข้าม ทะเลสาบสงขลานะครับ ซึ่งเป็น ปากอ่าวของอ่าวไทยนะครับ ที่จะไปสู่อ่าวไทยเป็นปากอ่าว ตรงนี้จะเป็นบริเวณน้ำกร่อยนะครับ <coughs> นี่ อันนี้มาที่พื้นดินนะครับ เป็นเกาะนะครับ เป็นพื้นเกาะ เดี๋ยวเราสักพักหนึ่งก็จะ แต่เราไม่ได้ข้ามสะพานช่วงที่สองนะครับ เพราะว่ามันจะไปอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เรามาที่เกาะนะครับ เรามาที่เกาะยอไปวัดท้ายยอครับ ชื่อว่าวัดท้ายยอ เดี๋ยวต้องไปรับคนงามซามวัยอีกคนหนึ่งครับ ก็จะไปด้วย เมื่อกี้ติดต่อ <coughs> ติดต่อไว้แล้ว อยากจะไปนั่งชมวิวกินบรรยากาศจะได้มีเวลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวไปรับ คนสวยก่อนครับ แห่งเกาะยอ มาแล้วมาแล้วคนสวย <laughs> เจอคนสวย เอาขึ้นรถคนสวย <laughs> เอาละครับ จะพาคนสวยไปงานศพ <laughs> มองไม่เห็นขับรถอยู่ มืด อาบน้ำยังอ่ะ
โอ้ย
ฮะ
นี่กลับมาจากงานชกกลับมาอาบน้ำแล้ว
เอือดอยู่เหรอ
ตัวโทรมากันที่แรกว่าจะค่อยไปเราอ่ะค่อยไปตอนเช้าแล้วเดี๋ยวให้ตาไปพัดกัน
อ๋อ โอเค เอาเจอที่วัดเลยงั้นเดี๋ยวไป ไอ้ย่าเรามาสายไปหน่อยระวังรถนะป้าเจี๊ยบมาตรงนี้ป้าเจี๊ยบมาตรงนี้มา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  พามาดูท้องทะเลหน่อยครับ นี่บรรยากาศทะเลสาบสงขลานะครับ โอ้ยดวงอาทิตย์ตกเสียดายจังเลย เสียดายจังดวงอาทิตย์ตก ป้าเจี๊ยบเป็นหน้ากล้องให้หน่อยเลย ไปเป็นดาราผมหน่อย ดาราหน้ากล้อง <laughs> ให้ป้าเจี๊ยบเป็นดาราหน้ากล้อง เป็นไงป้าเจี๊ยบ เออ บรรยากาศดีนะ นี่บรรยากาศยาม ยามดวงอาทิตย์ตกครับป้าเจี๊ยบมาที่ไฟหน่อยก็ได้มา แสงได้แสง อ่าเห็นไหม ที่ไฟแสงไฟหน่อยนี่ขอแสงไฟตรงนี้หน่อย นี่คือป้าเจี๊ยบนะครับ เป็นแม่บ้านที่ทำงานครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปงานศพอันนี้อยู่หน้าวัดนะครับ อันนี้คือหน้าวัดใช่ไหมหรือหลังวัด หน้าวัดใช่ไหมอ่า
หน้า
เรามาอยู่ที่วัดท้ายยอครับ แล้วก็ตรงนี้วัดก็จะติดกับทะเลสาบครับ แล้วตรงนี้ก็มีโฮมสเตย์นะครับ อันนี้แนะนำนะ แนะนำแนะนำว่าถ้าใครมาสงขลานะครับ สงขลาถ้าจะมาแหล่งท่องเที่ยวคือเกาะยอ เกาะยอมันก็ติดอำเภอเมืองนะครับ แต่ว่าเป็นตำบลตำบลเกาะยอนะพระเจ้านะ
ตำบลเกาะยอ
แล้วก็ <coughs> มันเป็นเป็นเป็นเกาะล้อมรอบ <coughs> เป็นเป็นเป็นหมู่เกาะ
ทะเลรอบ
เป็นทะเลรอบเออไม่ใช่หมู่เกาะล้อมรอบอยู่กลางทะเลครับ
อยู่กลางทะเล
แต่มันมีสะพานเชื่อมต่ออ่าจากจากพื้นดินมานะครับเขาเรียกว่าสะพานเปรมเหมือนที่กล่าวแล้วเมื่อกี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อ่าก็จะมีโฮมสเตย์นะครับ เป็นโฮมสเตย์ในน้ำเกาะยอมีโฮมสเตย์เยอะมากนะครับ เอ่อเราสามารถพาสมาชิกมาเอ่อ
อาหารมีอะไร
มามาพักผ่อนนะครับหนึ่งคืนก็ได้สองคืนก็ได้แต่นะครับเราเป็นเป็นโฮมสเตย์ที่อยู่ในในในทะเล
ในทะเล
แล้วก็เรามาปิ้งย่างอะไรสะดวกนะเขาเขาจะ
เขามีครบ
เหมา เหมานะเหมาเหมาเหมาคืน
หัวละสองร้อย
หัวละสองร้อยครับอ่านี่นี่แนะนำได้เลย ทุกที่ก็จะเป็นราคาก็ประมาณนี้ครับ <coughs> แล้วก็เรามาเป็นคณะมาสิบคนก็คือสองพันแล้วก็ภายในบ้านหนึ่งหลังที่เป็นโฮมสเตย์เขาก็จะมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างปิ้งย่าง
มีสองห้องนอน
แก๊สมีห้องนอนมีอำนวยความสะดวกมีหมอนมุ้งพร้อมครับแล้วก็ไม่มียุงนะครับเพราะว่ามันอยู่กลางทะเลนั่นน่ะที่เป็นไฟยิบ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 นั่นน่ะนะครับยิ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 บอันนี้คือโฮมสเตย์นะครับ ก็อาจจะมีประมงบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับก็เราเลี้ยงปลากระพงครับ อ่าเรียกว่าอะไรอีกปลากระพงเลี้ยงกระพง
ประมงก็มี
อะไร
อากระชังปลาพงแล้วก็มีไอ้อะไรดักพงพางอะไร
หนักโพงพางครับ
แล้วก็มีหนำปลาพงให้นอน
หนำปลาพง มีคนนอนเฝ้านะครับ มีหนำบนพื้นที่กระชังปลาพงหลายๆกระชังก็จะมีคนเฝ้าป้องกันขโมยนะครับในนี้ก็มี
นั่งลม
เอ่อ <coughs> ทะเลสาบสงขลานะครับ เป็นทะเลสาบน้ำตรงช่วงนี้จะเป็นช่วงน้ำกร่อยนะครับ ก็จะมีสัตว์น้ำกร่อย
มีสาหร่ายทะเล
ก็ อืมคนที่อยู่บริเวณนี้ก็ชาวประมงนะครับ หากินคล่อง แล้วก็แฟนป้าเจี๊ยบก็ เป็นชาวประมงนะครับ ทุกวันก็จะพา อาหารทะเลไปทานที่ที่ทำงานนะครับอันนี้ก็ได้อานิสงส์ <laughs> ป้าเจี๊ยบเอาละครับ เดี๋ยวเราไปในวัดกันนะครับ ไปงานศพกันครับ นี่ครับทางเข้าวัด ตอนนี้เราอยู่เราอยู่บริเวณนี้ครับ นี่
อยู่หน้าวัด
อ่าบริเวณนี้หน้าวัดครับ นี่ท่าน้ำแล้วก็นี่คือวัดท้ายยอครับวัดท้ายยอนี่สวยนะครับกุฏิพระก็จะเป็นทรงปัญญาเป็นหมู่เป็นหมู่เรือนปัญญาครับ โบราณคล้ายๆกับหมู่เรือนทางภาคกลางสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ เพราะว่าผมเคยอยู่ที่เพชรบุรีก็จะมีหมู่เรือนที่เป็นกุฏิพระแบบนี้ครับ อ่าเขาได้รับอิทธิพลมาครับ อืมตอนนี้นั่งอยู่ในงาน ศพอยู่นะครับ อันนี้เป็นที่เลี้ยงอาหาร แล้วก็ศพก็อยู่ในศาลานี้นะครับ ก็อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน นี่เป็นที่เลี้ยง เอ่อเกาะยอเขาจะเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ บริการตนเอง ไปตักข้าว ตักแกง อาหารนะครับ มีถาดให้บริการทุกคนบริการตนเองนะครับ จะกินอะไรก็ไปหยิบเอาเอง มีน้ำบริการให้นะครับ แบบช่วยเหลือตัวเองก็ดีเหมือนกันนะครับ จะได้ประหยัดทรัพยากรประหยัดคนช่วยงาน ประหยัดการล้างจานนะครับ ดีกว่าใช้การเสิร์ฟนะครับทำแบบนี้ถือว่าโอเคดีมากนะครับ นี่ก็อยู่ภายในบริเวณงาน อันนี้มา ที่นั่งคุยอยู่ก็เป็นครูปลานะครับ ลูกของเจ้าของงาน นี่เป็นครูที่ทำงานด้วยกันเมื่อก่อนนะครับ แล้วก็เขาก็ย้ายไปอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็อันนี้มาร่วมงาน แสดงความเสียใจไว้อาลัยกับผู้วายชนนะครับ ก็เป็นพ่อของครูปลาเองนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ตอนนี้พระก็สวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมาเนื่องจากว่าวันนี้วันแรกก็สวดไวนะครับ มาถึงก็พระสวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มานั่งคุยกับเจ้าภาพอยู่นะครับ นี่ป้าเจี๊ยบครับ วันนี้มาพาป้าเจี๊ยบมางานศพด้วย พูดถึงป้าเจี๊ยบเป็นเจ้าภาพนะ พูดถึงอ่ะ เพราะว่าสามีของป้าเจี๊ยบเนี่ยก็มีศักดิ์เป็นน้าของของผู้ตายครับ เป็นหลานเป็นเป็นหลานเป็นน้ากัน
ลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ ก็มาร่วมงานช่วยงานกันก็เมื่อกี้ไปรับป้าเจี๊ยบไปรับคนงามแห่งเกาะยอแล้วมานั่ง คิดว่าเดี๋ยวได้เวลากลับ ตอนนี้ทุ่มเจ็ดนาทีนะ ทุ่มเจ็ดนาทีไปเจ้าอาบน้ำยัง
อ่าไม่
อาบน้ำยัง
ไม่อาบจริง
ยังไม่อาบเลยเหรอ
มันตั้งแต่เช้าแล้ว
อ่ะ เลยเช้าแล้วหมายถึงว่าตูดตูดแล้ว ออกกลิ่นแล้วเนี่ย ออกกลิ่นเค็มๆแล้วนะป้าเจี๊ยบ
บ้า เก็บน้ำเล
<laughs> เค็มน้ำทะเลใช่ไหมใช่ โอเคได้เวลากลับดีกว่านะ อันนี้ศาลาตั้งมาเป็นศพนะครับ เป็นคืนแรกก็ยังจัดเตรียมอะไรไม่เรียบร้อยนะครับ นี่ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ วันนี้มาที่งานศพนะป้าเจี๊ยบกลับแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางกลับนะครับ ลาไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป <laughs> ค่ำคืนนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ